วาระปิดภาคเรียนมาบวชเพียรใฝ่ศึกษา ธรรมะพระสัมมาบรรพชาทดแทนคุณ ปิดเทอมนี้เปิดโอกาสดีๆให้ชีวิต บรรพชาเป็นสามเณรให้แม่ชื่นใจ ขอเชิญเยาวชนชาย อายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปี เข้าร่วมอบรมโครงการ สามเณรหน่อแก้วเปรียญธรรมรุ่นที่สิบ โดยน้องๆจะได้สนุกสนานบุญบันเทิง ไปกับกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ผ่านหลักความดีสากล ห้า ประการ ที่จะทำให้มีนิสัยรักความสะอาด รักความเป็นระเบียบ เพียบพร้อมด้วยความสุภาพ เป็นผู้ตรงต่อเวลา และเป็นผู้ที่มีสมาธิตั้งมั่น นอกจากนี้น้องๆจะได้รับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ เพื่อเสริมสร้างภูมิรู้ภูมิธรรม ความเข้าใจในพระพุทธศาสนา เสริมสร้างทักษะในการตัดสินใจ และแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง โครงการสามเณรหน่อแก้วเปรียญธรรม เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ มาบรรพชาเป็นสามเณรกันเยอะๆนะครับ